ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ฉันมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ฉันรู้สึกแข็งแรงและมีพลัง ฉันดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ฉันทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ฉันออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฉันนอนหลับพักผ่อนเพียงพอ ฉันจัดการความเครียดได้ดี ฉันคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับสุขภาพที่ดีของฉัน ฉันรักและเคารพร่างกายของฉัน ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ดี ฉันมีพลังงานเต็มเปี่ยม ฉันมีรูปร่างที่สมส่วน ฉันนอนหลับฝันดี ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวา ฉันมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ฉันมีรอยยิ้มที่สดใส ฉันรู้สึกมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของฉัน จิตใจ ฉันมีความสุขและสงบสุข ฉันรู้สึกผ่อนคลายและปลอดโปร่ง ฉันมีสติและตระหนักรู้ ฉันมีสมาธิจดจ่อ ฉันมีทัศนคติที่ดี ฉันมีพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน